At the time you say I praise you, Lord. Mm. You see, God
โรงเรียนบ้านขุมดิน ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่ที่ สี่ บ้านขุมดิน ตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง จำนวนครู สิบสาม คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน นาย Somsak2 ไหมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุมดิน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อายุ สี่สิบห้า ปี อายุราชการ สิบห้า ปี ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning โดยความร่วมมือกับผู้ปกครอง ประสานกับผู้นำชุมชน เพื่อเตรียมความพร้อมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดสื่อและนวัตกรรม ทั้งนี้โรงเรียนบ้านขุมดินได้รับการนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง และได้ดำเนินการนิเทศในทุกชั้นเรียน เพื่อจะได้ทราบปัญหาและหาแนวทางในการแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อให้ตรงตามมาตรฐานการจัดการศึกษา การบริหารจัดการศึกษา ได้ดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพและการบริหารจัดการว่าด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการประชุมชี้แจงบุคลากรเพื่อมอบหมายงาน มีไลน์กลุ่มผู้ปกครองเพื่อประสานงานในทุกสายชั้นเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยกิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมมอบทุนการศึกษา ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โครงการฝึกอบรมทักษะป้องกันการจมน้ำของนักเรียน ร่วมกับอบต.หนองหลวง กลยุทธ์ มีแผนปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริงให้บรรลุตามเป้าหมาย ริเริ่มให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน เช่น การพัฒนาบริบทโดยรอบอาคารเรียน ประสานความร่วมมือในช่วงงดอยู่เวรยามของครู จากผู้นำและชุมชน การติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบบริเวณเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยภายในสถานศึกษา ติดตั้งพัดลมที่ระลึกจากงานปัจฉิมนิเทศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานชุมชนและเครือข่าย ประสานและสร้างความร่วมมือกับนักเรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน ให้บริการงานจิตอาสา เช่น ร่วมงานประเพณีในหมู่บ้านและอำเภอ นำนักเรียนร่วมให้บริการและงานจิตอาสาอย่างสม่ำเสมอ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น การออกปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งเครือข่ายโรงเรียน และคำสั่งสำนักงานเขตพื้นที่ การติดตามขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่เสมอ เช่น การพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนรู้ Active Learning ด้วยกระบวนการคิด Five Step ประสานและได้รับความร่วมมือจากชุมชนและเครือข่ายในทุกโอกาส
The Lord is my strength. He saves us, we will sing it. Songs of praise about our God. Every night, every day. 'Cause when He steps into our lives, God will give us reasons to smile. He's Yahweh. Mm.
ขอขอบพระคุณค่ะ